โอ้เหมือนฝั่งบาเอน่าไม่ยอมครับแจ้งจับบราเบเด้แล้วนะครับตอนนี้อือหือมาฟังกันหน่อยครับล่าสุดครับสโมสรบียาร์เรอัลเนี่ยแถลงการยืนยันว่าอเล็กซ์บาเอน่าคนนี้เข้าแจ้งความต่อตำรวจเพื่อขอดำเนินคดีกับเฟเดริโกบราเบเด้ครับข้อหาทำร้ายร่างกายเขาจากเหตุการณ์โดนบราเบเด้เนี่ยต่อยหน้าครับที่ลานจอดรถนะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าเหตุการณ์ฉาวเนี่ยเกิดขึ้นหลังจบเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลบุกมาเชือดเรอัลมาดริดคาบ้านครับสามประตูต่อสองแล้วบาเอน่าเนี่ยโดนบราเบเด้ต่อยเข้าที่หน้าครับขณะเล่นมือถือบริเวณลานจอดรถหน้าสนามของซานติโกเบอร์นาเบลนะครับ ก่อนหน้านี้สื่ออย่างอาร์สกับสื่อของสเปนเนี่ยบอกว่าบียาร์เรอัลแล้วก็บาเอน่าไม่มีแผนดำเนินคดีกับบราเบเด้แต่ว่าเองก็ตามครับนั่นไม่ตรงกับความจริงเลยเมื่อล่าสุดทางบียาร์เรอัลครับออกมาแถลงการว่าเมื่อคืนนี้อเล็กซ์บาเอน่านักฟุตบอลของเราถูกทำร้ายร่างกายระหว่างเดินทางไปขึ้นรถบัสหลังจบเกมกับเรอัลมาดริดที่สนามซานติโกเบอร์นาเบลเมื่อพิจารณาสถานการณ์แล้วบาเอน่าตัดสินใจเข้าแจ้งความเหตุการณ์นี้กับตำรวจเพื่อขอดำเนินคดีกับผู้ทำร้ายร่างกายอย่างบราเบเด้ บียาร์เรอัลขอแสดงจุดยืนอีกครั้งว่าเราปฏิเสธความรุนแรงทุกรูปแบบเราเชื่อมั่นในคำชี้แจงจากปากของบาเอน่าและจะสนับสนุนเขาไปตลอดการดำเนินคดีหลายสื่ออ้างว่าเหตุรุนแรงในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นโดยบาเอน่าเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนจากการล้อเลียนเรื่องที่ภรรยาของบราเบเด้เคยแท้งลูกในเกมโกปาเดเรเมื่อสี่เดือนก่อนนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับบาเอน่าปฏิเสธว่านั่นไม่ตรงกับความจริงเลยโดยทางบาเอน่าครับโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลว่าผมมีความสุขกับชัยชนะอันน่าประทับใจที่ซานติโกเบอร์นาเบลแต่ขณะเดียวกันผมรู้สึกเสียใจอย่างมากจากความรุนแรงที่ผมได้รับหลังจบเกม นอกจากนี้ผมยังรู้สึกแปลกใจจากสิ่งที่ถูกพูดถึงเกี่ยวกับตัวผมข่าวลือที่อ้างว่าผมใช้คำพูดแบบนั้นคือไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดเลยอันนี้คือสิ่งที่ บาเอน่าได้โพสต์ไว้ครับตอนนี้เหมือนว่าจะขอจับบราเบเด้ครับแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยต้องมาตามว่าข่าวนี้จะยืดเยื้อนานแค่ไหนนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม